สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Bee Easy นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำตุ๊กตาวัวกันค่ะ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเราจะสามารถนำไปเป็นของเล่นให้เด็กก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นพวงกุญแจปีนักษัตรก็ได้นะคะ ปีฉลู ปีวัวนะคะ แพทเทิร์นก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะสำหรับ แพทเทิร์นของวัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นกันค่ะ แพทเทิร์นส่วนหัวกับส่วนตัวก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีหัวเนี่ยจะเป็น 6x ส่วนตัวก็จะเป็น 7x นะคะ ส่วนหัวเนี่ยเราจะถัก2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของสีของหัว แล้วก็ส่วนของสีขาวจะเป็นส่วนของจมูกนะคะ ส่วนของลำตัวก็ปกติเหมือนตัวกระต่ายตัวอะไรทั่วๆไปนะคะ ตัวยีราฟตัวอะไรขาก็เหมือนกันนะคะ โอเค เราลองมาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ สำหรับ เราจะมาทำส่วนหัวนะคะ คล้องไหมเหมือนเดิมนะคะ ที่นิ้วก้อยแล้วก็ไปพันกับนิ้วชี้นะคะ เอานิ้วก้อยกับนิ้วนาง ล็อกไหมไว้แล้วก็ ม้วนเป็นไหมวงกลม ไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไป นะคะ ดึงไหมขึ้นมาทำโซ่1ครั้งนะคะ ส่วนหัวเริ่มด้วยแถวที่1คือ 6x ทำ 6x นะคะ x 6 ครั้งในห่วงนี้นะคะ เป็นแถวที่1นะคะ เริ่มด้วย 1x อันนี้ 2x 3x 4x 5x 6x อันนี้เป็นแบบง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มฝึกทำนะคะ เพราะว่าเป็นแพทเทิร์นที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะคะ แถวที่2 อย่าลืมขึ้นโซ่1ครั้งนะคะ แถวที่2คือ 6V V หมายถึงทำแทงลงไปในช่องนั้น2ครั้งนะคะ ทำ x 2ครั้ง นี่ก็คือ 1x 2x นะคะ ช่องที่2ก็ทำ 1x 2x นะคะ ช่องที่3 1x 2x ช่องที่4 1x 2x อันนี้ก็คือ V นะคะ ช่องที่5 1x 2x ช่องที่6ก็เช่นเดียวกัน 1x 2x อันนี้ก็คือจบแถว 2 แล้วนะคะ ส่วนของหูวัวเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะ เราก็จะทำแค่2แถวแบบนี้เหมือนกัน ก็คือ 6x และ 6v นะคะ เราก็จะได้ส่วนหูวัวด้วยนะคะ โดยที่เวลาเราทำเราก็จะพับอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เย็บ เรามาทำส่วนตัวต่อไป ส่วนของลำตัวต่อไปแถวที่3คือ XV นะคะ ช่องที่1ก็คือ x ช่องที่2ก็คือ v ช่องที่1 x ก็หมายถึงถัก1ครั้ง ช่องที่2 v ก็หมายถึงถัก2ครั้ง ช่องถัดไป x ถัก1ครั้ง v ถัก2ครั้งนะคะ ช่องถัดไปก็ x นะคะ นี่คือช่องที่5แล้วนะคะ x ช่องที่6ก็คือ v ถัก2ครั้ง ทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ x v x v แบบนี้นะคะ ไปจนครบแถวที่3นะคะ เมื่อเราครบแถวที่3แล้วนะคะ ทำแถวที่3เสร็จแล้ว แถวที่4ถึงแถวที่6ก็คือตัว x x ก็หมายถึงเราทำช่องละ1ครั้งนะคะ ถักรอบไปเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้แถวที่3จบแล้วนะคะ แถวที่4 5 6 เราจะทำรอบไปเลย เมื่อทำเสร็จเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 1 2 3 พอ 4 5 6 ก็จะเป็น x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  รอบไปเลย ส่วนแถวที่7ของส่วนหัวนะคะ จะคือ 2xa นะคะ 1 2 a หมายถึงข้ามไป1ช่องนะคะ แล้วก็ถักก็เป็น 1x 2x a ข้าม1ช่องนะคะ ถักช่องถัดไป 1x 2x แล้วก็ a ข้าม1ช่อง ถักช่องถัดไปเป็น 1x 2x แบบนี้นะคะ ข้าม1ช่องคือ a ก็เป็น 1x 2x ข้าม1ช่อง 1x 2x แล้วเราก็ไม่มีให้ข้ามแล้วนะคะ เหลือช่องสุดท้าย แล้วก็ถักไปเลย นี่เราก็จะได้ส่วนหัวของตุ๊กตาแล้วนะคะ ก็คือแบบนี้ ส่วนหัวตรงนี้คือตรงไหน ก็คือตรงนี้นะคะ คือส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้แล้วเราก็จะทำส่วนของจมูกแบบนี้นะคะ ส่วนของจมูกก็คือ4แถวด้วยกันนะคะ คือ 7x 7v แล้วก็แถวที่3ที่4ก็คือ x อย่างเดียว เราก็จะทำส่วนของจมูกมาครอบกันไว้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ นี่คือส่วนของจมูกกับส่วนหัวนะคะ โอเค เมื่อเราได้ส่วนของหัวแล้วนะคะ ส่วนของลำตัว ลำตัวเราก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ 7x 7v แล้วก็ x แล้วก็ 2xa x อย่างเดียวมาเลยนะคะ ทั้งแถว จนถึงแถวที่9 คือ 2xa ก็คือ 1x 2x แล้วข้าม1ช่องนะคะ แล้วเราก็ ใส่ใยโพลีเอสเตอร์ไปก่อน พอใส่ใยโพลีเอสเตอร์เสร็จแล้ว เราทำแถวสุดท้ายนะคะ ซึ่งมันจะปิดอย่างนี้พอดี อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเก็บอย่างนี้ได้พอดีนะคะ ส่วนถัดไปเราก็จะมาทำรูจมูก รูจมูกนี้ เราทำแค่ แถวเดียวนะคะ แถวเดียวแบบนี้ก็คือ 5x ทำขดหอย 5x อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บกันนะคะ ส่วนของเขา ก็คือโซ่3ครั้ง แล้วขึ้นแถวที่1ก็คือ x อย่างเดียว ก็คือทำไป 3x ด้วยกันนะคะ โซ่3ครั้งทำไป 3x ด้วยกัน แล้วก็จะมีส่วนหูพูดไปแล้ว ส่วนเขา ส่วนจมูก ส่วนรูจมูก ส่วนของขา ขาเนี่ย ขาก็คือแถวที่1ถึงแถวที่4 เราทำ 6x อย่างเดียวเลยนะคะ ก็ทำไป6ครั้ง 1แถว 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 ก็จะได้1ขา ส่วนของหาง หางเราก็จะทำโซ่7ครั้งนะคะ 7โซ่ นะคะ โอเค ตรงนี้เราก็เป็นแพทเทิร์นของ วัวแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบกัน ตอนนี้เราลดขั้นตอนนิดนึงนะคะ เพื่อความกระชับและไม่น่าเบื่อนะคะ เราทำส่วนหัวกับตัว เย็บไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนของขา ของหางเราก็ขอใส่ไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันก็เย็บเหมือนกับทุกๆตัวที่เราทำผ่านมานะคะ ตอนนี้เราจะมาเย็บส่วนของจมูกใส่ไปก่อน นะคะ ส่วนของจมูกใส่ไปเราก็ เอาแปะไปอย่างเงี้ยนะคะ แปะไปอย่างนี้ พยายามให้มันเป็น ในแนวเหมือนวงรีอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ถนัดก็เอาเข็มมาเย็บนะคะ หมายถึงเอาเข็ม มาร้อยไว้นะคะ นี่เราก็เย็บ นี่นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจแพทเทิร์นนะคะ ลองดูหลายๆคลิปนะคะ คลิปแรกๆนะคะ จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ พอคลิปหลังๆก็คือจะเหมือนกันนะคะ เราก็ น่าจะคล่องกันขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีทำก็คล้ายๆกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วตุ๊กตาเราจะขึ้นต้นด้วยก้นหอยนะคะ เราก็ค่อยๆเย็บไปนะคะ ให้มันรอบ ส่วนของวัวนี่จะยุ่งนิดนึงก็ตรง ส่วนของ หัวเนี่ยแหละค่ะ ตรงจมูก ตรง เขา ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค นี่นะคะ เราจะได้แล้ว เราได้ส่วนของจมูกมาแล้วนะคะ เมื่อเราเย็บจมูกเสร็จนะคะ เราก็จะไปเย็บส่วนของหู นะคะ เย็บส่วนของหู เมื่อได้หูมานะคะ เราก็พับ เก็บไหมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พับ เราก็วางประมาณ เนี้ยนะคะ ด้านข้าง แนะนำให้ใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ เพราะมันจะเย็บแบบหลุดไปหลุดมานิดนึง ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะคะ นี่นะคะ เมื่อเย็บหูฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ย้ายมาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เมื่อเราเย็บหูเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไป เย็บส่วนของเขานะคะ เราได้หูแล้วนะคะ เราได้หูแล้วนะคะ เราก็จะไปเย็บส่วนของเขา เขาสีดำนี่นะคะ เย็บส่วนนี้เลยนะคะ เย็บใกล้ๆส่วนหูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไหมอีกทีนะคะ นี้เราก็เย็บอีกข้างก่อน นี่นะคะ นี่เราได้เขาแล้วนะคะ ส่วนไหมที่เหลือตรงนี้เราสามารถใช้เนี่ยนะคะ โครเชต์ สอดเข้าไป แล้วทะลุสอดเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ดึง มันลงไปเก็บไว้ข้างในได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของ รูจมูกนะคะ ของจมูกสีแดงตรงนี้นะคะ เราก็เอามา แปะไว้เลย ส่วนนี้นะคะ สองข้าง ค่อยๆร้อยนะคะ อย่าดึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะย่นนะคะ มันก็จะไม่สวย มันจะมีรอยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนไหมที่เหลือตรงนี้เราเอามาทำเป็น ปาก ของวัวเลยนะคะ เราก็เอาแทงลงมาด้านนี้เลยนะคะ เราก็คาดไปด้านนี้ นะคะ สอดทะลุอีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้ อย่างเงี้ยนะคะ สอดทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้เลย เราก็เอาพัน กับตรงนี้ นะคะ พัน เสร็จแล้วก็ดึง เราก็สอดกลับเข้าไป อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ จมูกหนึ่งข้างแล้วนะคะ พร้อมกับปาก อีกอันนึงเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกัน เราก็เอามาแปะตรง จมูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ แบบนี้นะคะ ค่อยๆร้อย ค่อยๆเย็บนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย เมื่อ ร้อยรอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแทงลงมาด้านนี้ นะคะ จะได้เก็บไหมที่เหลือด้วยนะคะ โดยการ เอามัน ร้อยไปเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ขอดปมเหมือนเดิมนะคะ ขอดปม เหมือนเดิม อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาสอดกลับเข้าไป กลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ได้ ตอนนี้เราก็จะได้ วัวแล้วนะคะ เหลือใส่ดวงตา ใส่ตา นะคะ นี่นะคะ ใส่ตาเสร็จ เราก็ได้ วัวแล้วค่ะ ได้วัวน้อยแล้ว นี่ค่ะ เราก็ได้ วัวอีกหนึ่งตัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้วัวมา2ตัวแล้วค่ะ ใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรต่อไป เรามาติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ